ต่อจากนี้แล้วครับ สุดท้ายไปเอากล่อง D Move Premium นะครับ พี ไอ เหมือนกัน เป็นจาน move เหมือนกันมาใส่ แล้วก็ปรับตัวนี้สัญญาณก็ขึ้นประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Connection Move ใช้ความถี่นี่ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ จับสัญญาณได้อยู่เดี๋ยวจะ move ให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าเจอสัญญาณแล้วก็จะหยุดนะครับเนี่ย นี่คือเลยแล้วนะครับ ก็จะไม่ขึ้น เดี๋ยว กลับอีกทีนะครับ ไม่ใช่ไม่เจอนะรอบนี้ จะเจอบางบางช่วงอยู่นะครับ เจอไหมเนี่ย ต้องรอกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ อ๋อเมื่อกี้ยังเจออยู่เลย
อืม
สุดแล้วนะครับ กลับอีกด้านนะครับ เว็บ
อืมไม่เสถียร
ใช่ครับ เดี๋ยวจะเจอแล้วจะลอง search ดูอีกทีนะครับ ถ้าไม่เจอก็ต้องให้วิ่งไปที่ตำแหน่งเดิมเมื่อกี้นะครับ กี่มูไปมูมาเจอตึกหนึ่ง
อืม
อ๋อโอเคครับ เจอแล้วครับนี่ตำแหน่งนี้ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สอง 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 ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตำแหน่งมอเตอร์เขา
ตำแหน่งเทียม
ครับเปล่ามันคนละกล่องกันครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็กดโอเคนะครับ Save Data นะครับ
อ๋อแล้วความถี่ก็คนละตัวเลย
ใช่ใช่ไหมกดเมนูออกนะครับนะ ตอนนี้เขาจะเลื่อนกลับไปที่มอเตอร์ เค ยู Band นะครับ กี save ตำแหน่งไว้แล้ว กีพลาดลืมลืมไอ้นี่ไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองด้วยว่า ยังจับอยู่ได้ไหมสัญญาณอ่อนขนาดนี้นะครับ ก็กด โอเคนะครับ อ๋อนี่ดูไทยคมอยู่หรอ กด กด Z นะครับ กด Z S A T นะครับ ที่รีโมทเลือกดาวเทียมนะครับ ปรับไปที่ไทยคมห้าเมื่อกี้ลืมเลือกไว้ก่อน แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกช่อง ช่องไหนก็ได้หนึ่งช่องก่อนให้จานวิ่งไปก่อน อันนี้เป็นความถี่เก่านะครับ เดี๋ยวค่อย search ดูที่ช่องที่เจอเมื่อกี้มันจะได้ช่องอะไรมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็ต้องเข้าไปดูใน position ก่อนนะครับว่าตอนที่ move กลับมายังเจออยู่ไหมนะครับ ตอนนี้กำลัง move นะครับไทยคมห้า ก็ยัง ใช้ move ตั้งจานได้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้กล่องรุ่นใหม่รับสัญญาณเอานะครับถอดรหัสสัญญาณ เราไม่ใช่ต้องกดเข้า position ใหม่อีกทีนะครับ พี ซี up แล้วก็เดี๋ยว ต้องเลือกความถี่เป็นความถี่เมื่อกี้กัน สามเก้าโอเคยังอยู่นะครับ กดออกนะครับ exit ออกแล้วก็กดเมนูนะครับ เมนูเพื่อไปค้นหา เพื่อ search นะครับ search transponder ทีนี้ แล้วก็ กดเลื่อนมาที่ search นะครับ แล้วก็ต้องการ search ฟรีทีวีโอเคไปนะครับ เขา ค้นหาอ้าวเดี๋ยวต้องเลือกความถี่ด้วยนี่มา โทษทีเดี๋ยวต้องกดเลื่อนครับ กดเลื่อนอลูกศรลงนะครับ ความถี่ที่เราใส่ add เข้าไปใหม่นะครับอยู่ที่ ท้ายสุดเลยนะครับ อ่ะอยู่ไหนล่ะ หกสิบอ่าหกสิบห้านะครับทีนี้ สามเก้าสองศูนย์นี่นะครับโอเคแล้วก็ search กดโอเคนะครับ ฟรีทีวีใช่นะครับ ดูซิจะขึ้นช่องอะไรไหม หรือว่าขึ้นหลอกๆ โอเคขึ้นเป็นไอ้นี่อยู่ จี เอ็ม โอ ที เอ นะครับเป็นไทยคมอยู่นะครับ เป็นอ่า เป็นเหมือนรายการวิทยุนะครับที่ขึ้นมา เดี๋ยวดูกันใช่ด้วย อ้าวทำไมมูฟไปทางโน้นนะ หรือว่ามีภาพอยู่สะดุดสะดุดหรือเปล่า กด exit ออกซิ กด equality ดูนะครับ อ้าวมันจานมันมูฟไปโน่นเนี่ยเดี๋ยว สงสัยจานไปโดน ดาวเทียมนะ เดี๋ยวมูฟกลับไปไทยคมอีกทีกัน อ๋อนี่ไงช่องรายการมา ขึ้นมาห้าช่องรายการอยู่ ดูกันนะครับ Quality อ้าวไม่มี ช่องอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาณเนี่ยแป๊บนึงนะครับก็ขึ้นอยู่ โอ ที เอ จี เอ็ม เอ็ม โอ ที เอ เอช ดี Info Z โอ ที เอ ช่องรายการไม่มีนะครับขึ้นช่องรายการวิทยุนะครับ อาจารย์ก็จะมูฟไปอีกดาวหนึ่ง ก็ต้องลองมา search ก็ไม่ได้นะขึ้นแค่ค่าความถี่ โอ ที เอ นะครับ ช่องรายการเมนูไม่มี <coughs> ยังไงช่างมันต้องขึ้นไปข้างบนนะครับไปลอง ปรับสัญญาณดูว่าได้แรงกว่านี้ไหมนะครับ โอเคครับตอนนี้จะมาขึ้นมาดู จานนะครับประมาณสามเมตรได้ ใบใหญ่นะครับ โอเค ต้องมาปรับตรง น็อตดิวนะประแจเลื่อนค้อนมา กี่ปีแล้วพี่มอเตอร์ ทนนะมอเตอร์เนี่ย
โอ้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะนานแล้วสิบ สิบยี่สิบปีแล้วมั้งครับ
อืม ทีนี้พี่ต้องเอาน้ำมันหยอดหน่อยนะ น้ำมันหยอดให้ลื่นหน่อย ช่วย เพราะส่วนมากมันจะเสียมันจะเป็นสนิมข้างใน
อ๋อ
ถ้ามันเสีย อ่ะเดี๋ยววานพี่ดูสัญญาณ ข้างล่าง
เอาโซเน็กไหม ต้องใช้โซเน็กไหม
อะไร มีก็ดีพี่แต่แต่เอาให้มันใช้ได้ก่อนไม่เป็นไรให้พี่ฉีดที่หลังได้
อ๋อ
ฉีดแล้วให้มุฟไปมุฟมาที่หลังได้ เดี๋ยวเอาเรื่องสัญญาณก่อนผ่านหรือเปล่า จานใหญ่ขนาดนี้นะครับ จะมาก็ซ่อมอยู่นะรับซ่อมทุกอย่างแล้วครับ สายช่าง ยังไงทิ้งหนีไม่ได้นะ เคยทำก็ต้องทำนะครับ จะได้ใช้ไม่งั้นจะเป็นกลายเป็นขยะนะครับ โอเคขึ้นไปปรับแล้วก็ได้แค่นี่สามสิบสี่ สงสัยคงต้องเปลี่ยนหัว ใหม่นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็เดี๋ยวลองต่อกล่องใหม่ดูกัน ที่พี่ก็ซื้อมานะครับไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นความถี่เก่านะครับ ต้องไปเอาหัวไทยแซดมาใส่นะ อ่ะโอเคครับเสียบกล่องนะครับใช้ดาวเทียมได้ อ่า YouTube ได้ใช้ออนไลน์ เน็ตอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เอ็มมี่เอ็กซ์ มีพอร์ตสายแลนด้านหลังนะครับตัวนี้ มีเน็ตบ้านก็น่าจะเสียบได้เลยนะครับ
ตักออกเลยใช่ไหม
กด กดเรื่องไดเทียมแล้วก็จะ
อืม มันต้องมันไล่
แอล เอ็นบี นะครับค้นหา แอล เอ็น บี อัตโนมัตินะครับ
ดูหน้าบ้านหลังมันขาด
ก็รอนะครับ ดูสัญญาณจะได้หรือเปล่า โอเค
ทีวี
ดูได้นะครับ
ได้
ตอนนี้ดูได้ตอนนี้
มันคนละก็ต่อเข้ามาได้ใช่มันคนละคนละทางเข้ากัน
มีภาพนะครับ กด info ดูสัญญาณนะครับ
แต่ไม่รู้มันต้องมานั่งไล่สาย คือมาต้องไปปีนระเบียงแล้วไปนั่งไล่สายดูว่าสายมันหลุดสายมันอะไรหรือ
คุณภาพนะครับ
เปล่าไง
มีอะไรเขาดูได้
สามสิบเก้านะครับ ความแรงความแรงนี่ แปดสิบสอง
ไม่ใช่อย่างนี้อามาเปิดไม่ได้นี่ต้องมาให้มึงเปิดเลย หัวเช้ารู้เช้ารู้เย็นก็ดู
ความถี่นะ มาดูช่องวันนะครับ ก็แรงนะ แต่กล่องมูฟนี่ได้แค่สิบยี่สิบนะครับความถี่เปลี่ยนไปนะครับ นี่ความถี่สี่สี่ศูนย์แปดศูนย์นะครับ simulate สามหมื่นแนวฮอ แกมมี่ตัวนี้ได้หกสิบสามนะครับ คุณภาพความแรงก็เก้าสิบนะครับ ต่อไปมาดูช่องโมโนนะยี่สิบเก้านะครับ ดูสิสัญญาณเท่าไหร่นะครับ กด info ที่รีโมทนะครับตัวนี้ โอเคตัวนี้ ได้ที่สามสิบเก้านะครับ คุณภาพสามสิบเก้าความแรงแปดสิบสองนะครับ โอเค ก็น่าจะรับไทยคมได้อยู่ จีนนี่ไม่กล้ามูฟเลยครับกลัวดูไม่ได้ ยังไงก็ <laughs> ดูไทยคมไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ไม่มั่นใจครับ ต้องหากล่องรุ่นใหม่ที่ว่าเป็น มูฟแล้วก็มีความถี่ เอช ดี แล้วกันครับ เพราะว่า ไม่งั้นคงจะลำบากดูท่าทางแล้วตัวนี้ออกก็กด exit นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อใคร เจอปัญหา
อย่างนี้อย่างนี้เราเทียมไอ้
เรื่องรับสัญญาณไม่ได้นะยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์
ไอ้ไอ้เราเทียมไม่เอาเอาแต่กล่องได้ปะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ
ไอ้ ไอ้อะไร
สู้ๆครับ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้เราดึงสัญญาณจากดาวเทียมอยู่
ครับ
เดี๋ยวใช้ได้ปะล่ะ
นี่ไงนี่
ใช้ได้ครับ
อ๋อใช้ได้
ใช้ได้แล้วครับ